ปุจฉา การสร้างกุศลที่เป็นบารมี ต้องทำอย่างไร วิสัชนา การสร้างกุศลต่างๆ ชาวพุทธเรามักจะบอกว่าเป็นการสร้างบารมี แต่การสร้างบารมีที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรหรือ เรามาดูถึงคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่กล่าวว่า เวลาที่เราทำกุศลนั้น เรามีการตั้งเจตนา อธิษฐานตั้งความปรารถนาไว้สองอย่างด้วยกันคือ 1. วัตตานิสิตาทานกุศล วัตตานิสิตาทานกุศลก็คือการสร้างทานกุศลโดยความปรารถนาโภคทรัพย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ เป็นต้น คือความตั้งใจว่าขอให้กุศลที่เราทำนั้น จงส่งผลให้เรามีความร่ำรวย มีความโชคดี ได้เกิดในภพภูมิที่ดีเป็นต้น การสร้างสมกุศลโดยปรารถนาอย่างนี้ไม่ได้เป็นการสร้างบารมีเลย แต่การสร้างบารมีนั้นเป็นการสร้างกุศลในแบบประเภทที่สองคือ วิวัตตนิสิตาทานกุศล วิวัตตนิสิตาทานกุศลคือ การสร้างทานกุศลโดยตั้งความปรารถนาว่า ขอให้บุญกุศลที่เรากระทำนั้น จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราพ้นจากกิเลสทั้งปวงสำเร็จเป็นพระอรหันต์เข้าสู่นิพพาน ซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา ความปรารถนาพระนิพพานอย่างนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นทานบารมี ดังนั้นการสร้างบารมีคือการสร้างกุศลโดยตั้งความปรารถนาไปสู่พระนิพพาน แต่เมื่อเราได้สร้างความปรารถนาไปสู่พระนิพพาน หรือจะตั้งความปรารถนาโภคทรัพย์สมบัติก็ตาม กุศลต่างๆเหล่านั้นก็ยังส่งผลตามประเภทของกุศลเหล่านั้นนั่นเอง เจริญพร